อ้วนไอ้อ้วน
สวัสดีจ้ามาพอครับกับข้าพเจ้าอีกแล้วในสองซ้อแคท พากินนะพี่น้องเนาะจ้า มื้อนี้แคทกะ ไปตลาดมาเนาะแคทเลยได้หอยนาพะนะพี่น้อง นี่จ้าหอยนาตัวใหญ่ๆหน่อยๆผสมกันไป มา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 แซ่บๆกันเลยพี่น้อง ตำน้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดเนาะจ้ะเนาะซีฟู้ด กับน้ำจิ้มอันนี้แหม อันใส่แบบพริก นี่แหมพี่น้องแล้วก็พริกอัน พริกป่นแล้วกัน ข้าวคั่วโอ้ยเว้ายากแท้เนาะติดติดขัดๆอยู่ว่ามันหิวแล้วบ่พี่น้อง เนาะพี่น้องจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้ะพี่น้อง มาพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศมาแซ่บๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ เฮ้ย นี่เนาะจ้ะตัวนี้ไง ลวกแน่มันก็สิเหี่ยวหดเหี่ยวไปนะ
อ้วน
พี่น้อง
อย่าไปอย่าไปอย่าไปเขาละ
นี่แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ้วนไม่ได้พูด
อืม
อ้วนอ่ะ
แซ่บ
อ้วนอ้วนนะ
แซ่บ
บอกไหม
ใส่ ตะไคร้เนาะจ้ะต้มหอย
อ้วนเหรอ
ใส่หลายอย่าง แซ่บ
เอาละละแล้วไม่เห็นอ้วนนะอ้วนยังไงเราไม่รู้เรา
ลองน้ำจิ้มอีกมึงเนาะพี่น้องมันเข้ากันบ่
ตัวด้วยมันก็รวยหมดเสียแล้วอ่ะวะคุณร้องบอก
อืม อืม เข้ากัน บักแตง ต้มน้ำ ใส่รสดอกรสดี น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดอีหลีพี่น้องตำเองเนี่ยโอ้พี่น้องมึงเนี่ย คุณเนาะ เด็ดแห้งจ้าพี่น้องมาเด้ออยากให้กินน้ำกันพี่น้องเอ้ย ต้นหอม แซ่บ
มันกรอบนะ
เลิศ เห็นปะ เลิศแห้งพี่น้อง ตัวนี้ยักบาทด้วยนี่ โอ้ยคือแซ่บแท้ อันนี้ล้างดีแล้วเด้อจ้ะทำความสะอาดดีแล้ว พร้อมลุยนะ <laughs> ทำความสะอาดดีแล้วนะจ๊ะเนาะนี่ มึงน้ำจิ้มข่อยดูพี่น้องว่ะ โอ้แซ่บ
อ้วน อ้วนเลย
อ้าวก็ยังว่าเขาอยู่หลังบ้านเดี๋ยวเพิ่ง
หลังบ้าน บ้านแม่ ว้าว
พี่น้อง ลืมเอาเนื้อใส่เปียกมา ว่าสิเฮ็ดอัน เดี๋ยว คลิปหน้าสิเฮ็ดซอยจุ ซอยจุ เอา แซ่บนะ น้ำเต็มมืออยู่พี่น้อง นัวแห้ง ต้มใส่เกลือใส่รสดีเนาะโอ้ย ใส่สุยาง พี่น้องเอ้ย นี่มา คือมันแบบ ได้ฟีลแฮง คือแบบ หอมแบบ แบบบักกูด ตะไคร้ ใบกะเพราก็ใส่เด้พี่น้องให้มันหอม ไผสิว่าแคทเฮ็ดจั่งใดก็ช่างเนาะอันนี้สูตรของแคทนะพี่น้อง สูตรไผสูตรมัน สูตรไผสูตรมันอันนี้สูตรอีนางแคท เนาะจ้ะ แจ่ว เห็นบ่พี่น้องจ้ำจ้ำจ้ำไปเลย ให้มันเป็นฟีลแบบ ซอยจุนะ เห็นบ่ อร่อย โลหนึ่งนี่พี่น้อง โลหนึ่งเต็มๆ อันนี้บ่ได้หาเนาะจ้ะเนาะ ซื้อเอา โลบ่แพงหรอกจ้ะ70 บาท โล70หน่วยนี่นะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน คุณน่ะป๊าดตัวนี้แหมพี่น้องเบิ่งดู คุณน่ะ แซ่บแฮง แจ่ว ได้คักฟิวอะ ดำบ่พี่น้อง ดำเลยนะมองหน้ากับแขน กล่องสดเนาะสัว กล่องสูตรบ่แม่นกล่องเงินเส้น วัดเตีย เอ้า มาขอทุกห้องพี่น้อง คุณนะ ตำหลักใส่หลักผักชีเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ พี่น้อง นิดหน่อยๆเพิ่นก็เอามาขายให้ข่อย อย่าติว่าติ งุ่มกินบ่เป็นว่าติ งุ่มเป็นอยู่เด้อ บ่ค่อยหาบ่ค่อยได้ดอกพี่น้องหอยอันหน้า มีแต่หอยปังเต็มหน้าเต็มอัน สระอยู่ มันหยาบมากหอยปัง น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเองถูกใจเจ้าของคัก อยากได้เค็มก็เอาใส่ลงไป แต่ว่ามันเค็มได้ก็ เทน้ำร้อนลงไป พี่น้อง แค่อยากบอกพี่น้องเลยแต่ว่า ผู้ใดมาเบิ่งในช่องแคทเนี่ยก็สิเป็นแบบว่า ไอ้เบื้องหลังหรืออิหยังก็สิบ่สวยเลยนะจ๊ะเพราะว่า บ่ได้มีวิวมี อิหยังเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮ็ดแบบธรรมชาติพื้นๆไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ปกติช่องอื่นเขาก็สิแบบ วิวหรูหราสวยแน่จั่งซี้นะ ช่องแคทก็คือบ่เฮ็ดตามไผ ตามมีตามเกิด ตามมีตามเกิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต้องจำบอกหอยคือแล้ว ไปกินนั้นเพิ่นไปงุ้มมันนี่แหละ ก็เลยกินอยู่แล้วปลาแซลมอนแซลมอนเนาะ บ่มีเงินซื้อ เอาง่ายๆเลยพี่น้อง ช่วงนี้ ภาระหลาย <laughs> อันนั้นอันนี้รายจ่ายหลายพี่น้อง กินแบบบ้านๆกินแบบไปก่อน วันที่1พุ่นละจังว่ากันแม่ สิได้กินชาบูหรือมาม่า แม่นบ่พี่น้อง เอา ตะไคร้อีหยังพี่น้องที่มันอยู่เนี่ย เว้ย ตั้งแต่หัวหั่น คุณน่ะ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เอาออกก่อนนะ ปวด เห็นบ่ ตัวใหญ่ดีเด้พี่น้องใหญ่ก็มีน้อยก็มี เลือกตัวก่อนพี่น้อง มาจ้ะ ตัวสุดท้ายแหละ เอาล่ะพี่น้อง พอไว้สาก่อน <laughs> อันนี้ไว้หลังไมค์ มันคลิปมันสิโดนพี่น้องแต่สนิทกับโอ้10 กว่านาทีแล้ว จ้ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้ะที่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของแคทนะพี่น้องเนาะ จ้ะมื้อนี้แคทก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า